เดี๋ยวตำรวจจะมาที่โรงเรียน ฉันมั่นใจว่าพ่อแจ้งความแล้ว
นายบอกพ่อแม่ว่ายังไง
โดนนักเลงซ้อมตอนออกไปเดินเล่น
นายบอกความจริงไม่ได้เหรอ เพราะฉันบอกว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตอีฮอนเหรอ
ไม่ใช่หรอก ถ้าฉันพูดความจริง ไม่มีอะไรหรอก
นายน่าจะหลับหูหลับตาเหมือนที่เคยทำ ต่อสู้ไม่เป็นด้วยซ้ำ นายก็เลยพลอยเดือดร้อนไปด้วย ขอโทษนะ
ขอโทษอะไรเล่า นายไม่ใช่คนก่อเรื่องสักหน่อย ไม่เป็นไรหรอก
แล้ว ที่นายหงอยขนาดนั้นเพราะกลัวเรื่องตำรวจเหรอหรือว่า มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นจริงๆ
เออ สายสืบอี ผมได้รับแล้วครับ เออ โธ่ ขอบคุณที่ช่วยดูแลยันคำขอส่วนตัวนะ เออ โอเค แล้วเร็วนี้ไปกินข้าวกันนะ อืม โอเค
ประวัติส่วนตัวซงอีฮอน
ฉันว่าแก่นแท้ของปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันอยู่ที่ร่างกายของนาย เพราะนายต่อยใครไม่เป็นถึงได้ตกที่นั่งลำบากแบบนี้ตอนนั้นก็ถูกอัดอยู่ฝ่ายเดียวเลยนี่ ปกป้องตัวเองไม่ได้เพราะแบบนั้น นายถึงได้ยิ่งเจ็บหนัก เริ่มจากชกมวยแล้วกัน ลุก เอาละ นี่คือเทคนิคในการชกมวย แย็บ มาตรงฮุกอัปเปอร์คัต
ฮะ
มีแค่ไม่กี่เทคนิคนายอาจจะคิดว่าฉันแค่ปล่อยหมัดธรรมดาแต่ฉันต้องเดาการเคลื่อนไหวไว้ล่วงหน้าคิดหากลยุทธ์และปล่อยหมัดออกไป มันต้องใช้จิตวิทยา
งั้นก็ไม่เหมาะกับนาย ต้องใช้หัวคิดนี่นะ
มันต้องใช้ร่างกายด้วยเว้ย กางเท้าออก ตอนแรกก็เกรงกันทุกคน โอเคตั้งการ์ดไว้ใต้คาง แย็บ
เย็บ
ลองดู
เย็บ
แย็บให้มั่นใจหน่อยสิ
เย็บ
นั่นแหละยืด ยืดแขนอีกยืดให้สุดแบบนี้เลยอ่ะ นับหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
นั่นแหละชกแรงอีก
หนึ่งสอง
ชกเร็วอีกแรงอีกหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ซงอีฮอน
ลูกนอกสมรส หมาหัวเน่า เรียนก็ไม่ได้เรื่อง อยู่ห้องเดียวกันมาสองปีแล้วงั้นเหรอ จู่ๆก็มาสนิทกับเด็กนี่เนี่ยนะ
มาต้อง
เฮ้ยนายเนี่ยแรงก็ดีนะการตอบสนองก็ไม่แย่เท่าไหร่ทำไมไม่เคยออกกำลังกายล่ะ
เพราะพ่อฉันไม่ชอบนะ
มีพ่อแม่ที่ไม่อยากให้ลูกแข็งแรงด้วยเหรอเนี่ย
ท่านคิดว่าการใช้ร่างกายไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะ
งั้นเหรอ แปลกจังเลยนะ เคยเจ็บหนักตอนออกกำลังกายตอนเด็กหรือไง
นี่ คืองี้นะ
เฮ้ย
โอ้ นี่ ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย นายไวขนาดนั้นได้ยังไง
ในการต่อสู้น่ะนะ การหลบมันสำคัญกว่าการโจมตีอีกนะ นี่คราวหน้ามาฝึกแบบนี้กัน หลบหมัดโดยไม่โดนต่อยหึ
ฮะ อ๋อ ฉันขอยืมหนังสือวิทยาศาสตร์หน่อยสิคืนนี้ฉันต้องอ่านหนังสือแต่ลืมไว้ที่โรงเรียนขอยืมหน่อยสิ
ได้สิ อยู่ในบ้านเข้าไปกันเถอะ
อ๋อ
สซงอีฮอนเหรอ แกมาทำอะไร ที่นี่เหรอ นี่บ้านแกเหรอ ผู้ชายด้วยกัน ทำไมมาที่แบบเนี้ย
ช่วงนี้ฉันอยากกินของหวานน่ะ อะ
อืม
แล้วแกอยากกินอะไร
อเมริกาโน่เย็นร้อนๆสักแก้ว
ฉันสั่งอะไรให้กินก็กินไปแล้วกันนะ
อะไร
โอ้ยไอ้จิ้งจอกฉันเห็นแกเปลี่ยนสีหน้านะ เฮ้ยไอ้ไซเบอร์พาสบ้าเอ้ย
ไซโคพาธ
ตอนอยู่หน้าบ้านซงอีฮอนเมื่อกี้แกแกล้งทำเป็นไม่เห็นฉันใช่ไหม เจตนาเหรอ
อืม แกมันหน้าไม่อายนี่กล้าดียังไงถึงมาที่นี่ล่ะ
ก็เวลาฉันไม่ไปเรียนซงอีฮอนมันก็ว่าฉันฉันเลยมาหาที่บ้านเผื่อมันว่าฉันอ่ะไม่ได้เหรอ
เมื่อกี้นี้ แก ยังถามว่าทำไมแกอยู่ที่นี่อยู่เลยนะแกดูตกใจมากที่รู้ว่านี่เป็นบ้านของอีฮอน
ไม่ใช่สักหน่อยอ่ะ